สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้เอาบรรยากาศเทศกาลสงกรานต์นะครับ วันนี้เรามาที่บึงพระลานชัยนะครับ ใจกลางเมืองร้อยเอ็ดเลยนะครับทุกท่าน วันนี้มากันเยอะครับ พาเด็กๆมาเล่นน้ำในเทศกาลสงกรานต์นะครับ วันนี้มีเล่นน้ำแล้วก็เล่นโฟมกันด้วยนะครับทุกท่าน นี่เลยนะครับ ถัดจากนั้นนะครับ เราก็จะแยกออกจากเด็กๆนะครับ เด็กๆเล่นน้ำ แต่ผมจะพาทุกท่านไปชมที่นี่ครับ หอโหวตร้อยเอ็ดครับทุกท่าน นี่เลยนะครับ หอโหวตโหวตก็เป็นเครื่องดนตรีประจำเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผมเดินเข้ามาด้านในนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่คอย support นะครับ บอกขั้นตอนต่างๆนะครับผม ผมซื้อบัตรซื้อตั๋วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มารอนะครับ ที่จะขึ้นลิฟต์นะครับ คนที่ตัวเปียกนะครับ ไม่สามารถที่จะขึ้นลิฟต์ได้นะครับ เพราะว่าอันตรายนะครับ นี่เลยนะครับ ก็พร้อมที่จะขึ้นลิฟต์นะครับ ลิฟต์ก็จะถึงแค่ชั้นที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ผมเดินออกมาจากชั้น ยี่สิบเก้า จะพาทุกท่านชมเมืองร้อยเอ็ดนะครับ วิวทิวทัศน์ของเมืองร้อยเอ็ดสุดยอดจริงๆครับทุกท่าน นี่เลยนะครับ ตรงบริเวณชั้นที่ ยี่สิบเก้า สุดยอดจริงๆครับ นี่เลยนะครับ เราจะเห็นมุมของบึงพระลานชัย สวยมากครับ สุดยอดจริงๆ ด้านล่างก็มีนักท่องเที่ยวเล่นน้ำกันเยอะเลยนะครับ ส่วนด้านบนก็วิวทิวทัศน์ สามร้อยหกสิบ องศาสวยงามมากนะครับ ก่อนที่จะพาทุกท่านชมวิวทิวทัศน์นะครับ ก็จะขอขึ้นไปชั้นสุดท้ายเลยนะครับ ชั้นที่ สามสิบห้า ครับ เพราะว่ามีประดิษฐานของพระพุทธมิ่งมงคล พระพุทธรูปประจำเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้มาสักการะกราบไหว้พระพุทธรูปของเมืองร้อยเอ็ดนะครับ นี่เลยนะครับ มีนักท่องเที่ยวอยู่ด้านบนก็จำนวนหนึ่งเลยนะครับ สุดยอดมากครับ นี่คือชั้นที่ สามสิบห้า นะครับทุกท่าน หลังจากนั้นเราเดินลงมาที่ชั้นที่ สามสิบสี่ เนี่ย วิว สามร้อยหกสิบ องศาสุดยอดมากครับ สวยงามจริงๆ นี่เลยนะครับ สุดยอดจริงๆครับ สวยงามนะครับ เราก็จะเห็น วิวทิวทัศน์ของเมืองร้อยเอ็ด ได้ไกลเลยทีเดียวนะครับ สวยงามจริงๆ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปมาโดยตลอดนะครับ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเอาไว้ เอาไว้เจอ อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ